ฮัลโหลพี่หมากค่ะเมื่อไหร่จะมาคะ มาช้าจุงเบย โอ้ยมาได้จะมานี่
เจ็บไหมเนี่ยตบทำไม
คุณก็ใส่หมวกสิ
ไม่เจ็บแล้ว
มาไปเลย
ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกปลอดภัย 100%